ความสุข ความฝัน เมื่อครั้งก่อนนั้นอยู่ในใจ ถ้อยคำพูดของใคร ยังก้องในหูทุกวันหลับฝัน ภาพน้อง นั้นยังฝังใจมิคลาย ไฟรักใช่มอดมาลาย ยังคล้ายลุกโชนขึ้นมา เราต่างฝากใจ ให้คิดถึงกันตลอดมา ไม่มีคำร่ำลา อยู่ๆกระแสลมเปลี่ยนผัน เฝ้าคิดถึงน้องทุกวันนั้นมา ประหนึ่งถ้อยคำวาจา ยังร้อนในใจพี่อยู่ ความรักยังมีในใจ หากใจอย่างไร ลบภาพเธอนั้นลงได้ ภาพนางฝังใจ รอยยิ้มภาพหวานของเธอ พี่ยังรำพึงทุกวัน ว่าจะ คอยรัก คอยได้ทุกสิ่งสุดปลายทาง ไม่มีวันลาล้างไป เป็นสิ่งสุดท้ายสองเราต่างหวัง บัดนี้ ให้เราทบทวนสัญญา ที่ผ่านโดยเงื่อนเวลา วันนี้เหมือนเดิมอีกไหม ความรักยังมีในใจ หากใจอย่างไร ลบภาพเธอนั้นลงได้ ภาพนางฝังใจ รอยยิ้มภาพหวานของเธอ พี่ยังรำพึงทุกวัน ว่าจะ คอยรัก คอยได้ทุกสิ่งสุดปลายทาง ไม่มีวันลาร้างไป เป็นสิ่งสุดท้ายสองเราต่างหวัง บัดนี้ ให้เราทบทวนสัญญา ที่ผ่านโดยเงื่อนเวลา วันนี้เหมือนเดิมอีกไหม